เอาขอไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่นนทบุรีครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ภาพวงจรปิดเนี่ยบันทึกได้เอาไว้ชัดเจนวินาทีที่รถยนต์คันนี้ขับเข้ามา คุณผู้ชมครับหลังจากนั้น มีกลุ่มหญิงสาวครับเขาเดิน ผ่านรถยนต์คันนี้ ดูวินาทีต่อไปนะฮะ
ค่ะ
จู่ๆรถจอด คนลงมาจากรถ พร้อมกับอาวุธครับ
อ้าว
มาปล้น
ฮะ
สาว3คนที่เดินผ่านมาพอดิบพอดี
เดี๋ยว
แบบนี้เลย
ลงมาจากรถมาปล้นคนเดินถนน
ถูกต้อง โอ้โหอุกอาจมากเลยนะครับแล้วฝั่งของคนก่อเหตุเนี่ย
โอ้
เหมือนจะมีประมาณสัก3คนนะฮะ
ค่ะ
มีไม้กระบองด้วยมีอาวุธมีดด้วย หญิงคนแรกเนี่ยเธอวิ่งหนีไปทัน คนร้ายเนี่ยใช้อาวุธมีดจี้หญิงคนที่2ครับได้โทรศัพท์มือถือไปแล้วก็กระชากกระเป๋าสะพายสีดำของผู้หญิงคนที่3ไปข้างในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสดอยู่ 2,000 กว่าบาทแล้วก็มือถืออีก1เครื่อง
อืม ค่ะ
ก่อเหตุตั้งแต่ 25 กันยายนนะครับ ล่าสุดนะคุณผู้ชมเจอตัวแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวจะให้ไปฟังเสียงของผู้เสียหายเล่ากันหน่อย
ค่ะ
ลองดูนะฮะ
ผ่านหนูไปแล้วเขาก็กลับรถมาหาพวกหนูจอดตรงหน้าพวกหนูเลยแล้วก็ลงมาจี้พวกหนูเลยอ่ะเขาบอกว่าหยุดมีอะไรเอามาให้หมดเลยค่ะหนูก็ไม่รู้ทำอะไรหนูก็ยื่นโทรศัพท์หนูให้เขาแล้วหนูก็วิ่ง แล้วเขา
แต่กลัวกันนะ
กลัวค่ะทำอะไรไม่ถูกเลยอ่ะหนูก็เรียกให้คนมาช่วยพอดีตำรวจขี่รถผ่านมาค่ะหนูก็เรียกเขาช่วยเขาตามก็ตามไม่ทัน
คือถ้าดูจากวงจรปิดช้าๆชัดๆอีกหนึ่งครั้งช่วงท้ายของการก่อเหตุพอผู้หญิงเขาวิ่งหลบหนีไป
ค่ะ
พ้นมุมกล้องไป
อา
รถยนต์สีขาวกำลังจะขับออกนี่มาแล้วครับ
อ้าวคุณพี่ตำรวจ
ตำรวจมาแล้วแต่เหมือนจะไม่ทันนะครับ
อ๋อ
สวนกับรถยนต์ของคนที่ก่อเหตุ
ค่ะ
ผู้เสียหายก็วิ่งมารีบมาแจ้งตำรวจให้ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เรียกมาฟ้องอืม ค่ะ
แต่คุณผู้ชมครับสุดท้ายคนทำผิดก็ต้องถูกจับ ล่าสุดตามไปจับคนร้ายมาได้แล้วนะครับในบ้านหลังหนึ่งที่เขตดอนเมือง
ค่ะ
เจอ3คนครบเลย3คนนี้คือผู้ต้องหาครับคุณผู้ชม
ผู้ต้องหาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมว่ามีตั้งแต่นายประพัฒน์นะหรือบอยเนี่ยอายุ29ปีนายนพพลหรือดามอายุ20ปีนายเกียรติศักดิ์หรือว่าปูน21โอ้โห21ถึง29นะของกลางก็คือเป็นโทรศัพท์มือถือคุณผู้ชมจำนวน2เครื่องแล้วก็รถยนต์1คันจับกุมตัวได้ที่อู่จอดรถเลยนะคะใน ซอยช่าง
ช่างอากาศอุทิศ
ช่องอากาศอุทิศ10ของที่แขวงดอนเมือง
ครับ
แล้วก็ไปสอบสวนด้วย
คือ สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยตัวของนายประพัฒน์หนึ่งในผู้ต้องหาเขารับสารภาพนะครับว่าร่วมมือกับเพื่อนอีก2คนไปปล้นทรัพย์กลุ่มหญิงสาวที่เดินสวนกันจริงๆ เนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยปิดหน้า
แหม ปิดหน้าปิดตานะฮะตอนทำไม่คิดนะครับแต่พอถูกจับนี่ก้มหน้าเลยตำรวจก็ต้องนำตัวทั้ง3คนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงกลางดึกแล้วก็มีอาวุธพาอาวุธมีดไปในพื้นที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเพราะว่าก่อเหตุในช่วงของเคอร์ฟิวด้วย
ค่ะ คุณผู้ชมอันนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะตอนแรกว่าจะเตือนว่าอย่าไปไหนยามวิกาลคนเดียวเมื่อกี้ก็ไปกัน3คนไอ้รถเก๋งปกติรถเก๋งต้องระวังอันนี้รถเก๋งลงมาปล้นช่วงนี้ใครมีทองรูปพรรณ
เก็บ
แนะนำให้เก็บดีกว่าแล้วก็เชยชมอยู่ที่บ้านน่าจะปลอดภัยกว่านะคะ
ถูกต้องนะฮะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ